คาเฟ่เจ้าแรกๆในสารคามเลยค่ะ
สั่งของมาแล้วแหละแล้วเราก็ต้องทำแล้วแหละเออภายในหนึ่งคืน
ไก่กับคำว่าประสบความสำเร็จมากๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อศศิวิมลรุ่งโรจน์ค่ะชื่อเล่นชื่อมาลี
ชื่อแพรพัชรินีพิชัย
นี่ชื่ออะไรค่ะก็คือ อยากอยากแบบว่าปกติเราเราจะขายของออนไลน์แล้วก็อยากมีรายได้ด้วยไงค่ะเพราะว่าเป็นคนแบบว่าหา หาเงินส่งตัวเองเรียนอยู่แล้วครอบครัวแบบไม่ค่อยมีกำลังในการ support เท่าไหร่ก็เลยแบบ ทั้งทำงานพาร์ทไทม์หรือโน่นนี่นั่นจนแบบว่าเออเราอยากทำอะไรเป็นของตัวเองแล้วเราก็มีเพื่อนที่แบบคอยแบบไปด้วยกันแบบทำอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเราหาอะไรทำสักอย่างไหมแล้วเราก็ไปเจอ อ่าร้านระบายสีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชวนเพื่อนมา
เออเป็นแพลตฟอร์ม TikTok เลยค่ะเพียงว่าในแพลตฟอร์ม TikTok มันก็จะมีของเอ่อเวียดนามใช่ไหมคะอย่างเงี้ยเป็นคลิปแบบคนนั่งระบายสีกันริมถนนเลยแล้วรู้สึกว่ามันเนี่ยเป็นงานที่สวยมากและมันเป็นงานฐานปูนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยในไทยมันยังไม่ได้ mass มากค่ะที่เป็นพวกฐานปูนอย่างเงี้ยมันจะเป็นแต่ตุ๊กตาหางค่ะเราก็เลยอยากลองเอามาทำ ว่าเออละเลงสีเนี่ยมันก็คือเหมือนกับมันก็เป็นร้านระบายสีใช่ไหมคะแต่ถ้าตั้งชื่อร้านว่าระบายสีมันก็ดูเออตรงตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าว่าละเลงสีเนี่ยใครได้ยินเขาก็ยังมีคิดว่าร้านเนี้ยมันก็คือเป็นการมาระบายสีแต่เราอยากให้รู้สึกว่าเป็นการแบบมาปล่อยจอยก็คือละเลงลึกแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เลย
ไม่นานเลยค่ะ จะเรียกว่าทันทีหรือภายในหนึ่งคืนก็ได้ เพื่อนน่าทำนะ แต่ว่าสั่งของมาแล้วแหละแล้วก็ต้องทำแล้วแหละ
เราเนี่ยอยากที่จะเปิดร้านทุกวันค่ะตัวเองเพราะว่าถ้าตอนที่อยู่ตลาดขามเรียงเราจะเปิดตามตารางเรียนของเราค่ะเพราะว่าตอนนั้นอยู่ปีสามก็ตารางเรียนก็ค่อนข้างแน่นค่ะบางวันก็เปิดบ้างปิดบ้างแต่ว่าถ้ามีคาเฟ่แล้วเนี่ยเราก็จะต้องหาคนเนี่ยมาเปิดร้านให้เราทุกวันอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็อยากให้มีโซนที่แบบว่าลูกค้านั่งแล้วก็ไม่เปียกฝนด้วยบ้างค่ะ
เป็นช่องทาง TikTok ค่ะแพลตฟอร์มแบบ TikTok แทบจะแบบ จะถามว่าแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าลูกค้าจะแบบ มาทุกคนที่แบบเห็นเราใน TikTok นะคะ แต่ว่าส่วนมากแบบอาจจะเห็นเราผ่านตาใน TikTok แล้วมาเห็นร้านเราที่ตลาดตอนนั้นอยู่ขับเรียงเนี่ยก็อ๋อร้านใน TikTok อยากลองมาแบบระบายดูอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้น
ขายคอนเทนต์เลยค่ะ
โปรโมทร้านก็เหมือนเดิมเลยค่ะ TikTok ใช่ก็อาจจะคอยแบบว่าคอยเขาเรียกว่าอะไรอะ คอยให้ส่วนลดลูกค้าใน TikTok สมมติว่าถ้าลูกค้าแบบกดไลค์หรือคอมเมนต์อ่าคลิปเราใน TikTok เวลามาหน้าร้านก็จะได้ส่วนลดอะไรอย่างนี้
จุดแข็งของร้านเราเราคิดว่าอาจจะเป็นคาเฟ่เจ้าแรกๆในสารคามเลยค่ะที่มีค่ะถือว่าเป็นนอกจากมีคาเฟ่ที่มีน้ำที่ขัดสีอะไรนะคะยังมีว่ามีระบายสีค่ะให้ทุกคนได้มาสร้างสรรค์งานศิลปะของตัวเองด้วยใช่
เป็นแบบคาเฟ่ระบายสีโดยเฉพาะที่บางร้านอาจจะแบบว่า ใช่ยังไม่ค่อยมีอาจจะเป็นคาเฟ่แบบทานข้าวอาหารเครื่องดื่มปกติแต่เราแบบเป็นคาเฟ่ระบายสีเลยนะส่วนเครื่องดื่มก็คือแค่เพิ่มมาเผื่อลูกค้าแบบหิวหรือลูกค้าแบบต้องการอะไร
ไกลกับคำว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะรู้สึกว่าเพิ่งเป็นเริ่มต้นค่ะเป็นสตาร์ทอัพเลยใช่ว่าเราก็แบบว่าไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจอะไรแบบนี้ด้วยใช่แล้วก็เพิ่งมาเริ่มเปิดหน้าร้านได้ไม่นานเองรู้สึกว่ายังห่างไกลกับคำว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะ แน่นอนค่ะคิดทุกเดือนเลยค่ะคือแบบว่าสมมติใช่สมมติเดือนนี้คือเรามีของใหม่แล้วพอของใหม่ขึ้นปุ๊บเราก็หาอันใหม่ต่อไปเลยค่ะคืออยากมีของให้ลูกค้าได้ทำเรื่อยๆเราไม่เบื่อลูกค้าก็จะไม่เบื่อด้วย
เพิ่มทุกเดือน ก็ แบบว่าอยากขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่อย่างน้อยเป็นส่วนหนึ่งที่แบบเข้ามารับชมคลิปแล้วทำให้คลิปนั้นมันแบบกระจายไปสู่หลายๆคนทำให้หลายคนรู้จักร้านเรามากขึ้นใช่แล้วก็ถามว่าประสบความสำเร็จไหมก็คือยังยังแบบยังเลยค่ะ เราแบบพยายามคิดแล้วก็ พยายามที่จะแบบพัฒนาให้ร้านแบบเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆมากกว่านี้แน่นอนแล้วแบบรู้สึกว่าและเลสีสามารถเติบโตแล้วก็สวยงามได้มากกว่านี้ มากๆ
อ้าวได้ ก็ขอฝากร้านละเลงสีไว้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook TikTok ไอ จี นะคะ search ว่าละเลงสีคาเฟ่เป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษได้เลยค่ะแล้วก็จะลงคอนเทนต์ถ้าคอนเทนต์ส่วนมากก็จะลงใน TikTok เลย ให้ทุกคนติดตามร้านเรากันเยอะๆนะคะอยู่ที่ขามเรียงซอยลักษณาวดีค่ะ